ก่อนที่จะไปฟังนิทาน ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ เสียงหวีดของรถไฟดังลั่นไปทั่วสถานีเล็กๆในทางภาคเหนือ กระเป๋าผ้าใบเก่าๆสีหม่นสองใบวางอยู่ข้างขา ทั้งอ้อมและสาทรนั่งอยู่บนม้านั่งไม้ กอดกันเงียบๆก่อนที่รถไฟจะมาถึง อ้อม เราจะไปกันจริงๆแล้วนะ สาทรพูดเบาๆ น้ำเสียงเจือความกลัวปนความหวัง อืม เราต้องไปสาทร เราอยู่ที่นี่ไม่ได้อะไร ไม่มีอะไรให้เราทำ มันไม่มีอนาคต อ้อมตอบพร้อมกับรอยยิ้มบางๆ แม้ดวงตาจะเริ่มคลอด้วยน้ำใส บ้านเกิดของทั้งคู่ เป็นหมู่บ้านที่เงียบสงบ ในจังหวัดเล็กๆแห่งหนึ่งทางภาคเหนือ ชีวิตที่นี่ไม่มีอะไรมากนอกจากภูเขา ไร่ข้าวโพด และลำห้วยเล็กๆ ที่ไหลผ่านหมู่บ้าน ไม่มีงาน ไม่มีเงิน ไม่มีโอกาส ทุกเช้า ทั้งคู่ต้องตื่นตั้งแต่เช้ามืด ไปช่วยพ่อแม่ทำไร่ รับจ้างขุดมัน ขนฟืน ตากข้าวโพดแลกกับเงินวันละไม่ถึงร้อยบาท พวกเขาแต่งงานกันตั้งแต่อายุสิบแปดด้วยความรัก แต่ความรักอย่างเดียวมันไม่พอเลี้ยงชีวิต วันหนึ่ง อ้อมได้รับข่าวดีจากพี่อ้อย ญาติห่างๆ ที่ทำงานอยู่ในโรงงานชิ้นส่วนรถยนต์ ที่นิคมอุตสาหกรรมแห่งหนึ่งในจังหวัดระยอง เขารับพนักงานอีกแล้วนะน้องอ้อม เงินเดือนเริ่มต้นหมื่นกว่าบาท แถมมีโอทีอีก เสียงพี่อ้อยพูดผ่านสายโทรศัพท์มือถือของเพื่อนบ้าน ที่อ้อมยืมโทรใช้ นั่นคือจุดเริ่มต้นของการเดินทางชีวิตใหม่ ปีแรกในระยองไม่ง่ายเลย ทั้งสองคนอยู่ห้องเช่าเล็กๆ ขนาดไม่ถึงยี่สิบตารางเมตร ห้องน้ำรวม ไม่มีแอร์ มีพัดลมตัวหนึ่งที่ส่ายไปมาเหมือนคนเมาแดด กลางวันทำงาน กลางคืนเข้ากะดึก บางวันต้องนอนต่อวัน แค่ สามถึงสี่ ชั่วโมง อ้อม เหนื่อยไหม สาทรถาม ขณะนั่งกินข้าวคลุกปลากระป๋องในห้องเช่า เหนื่อย แต่เรากำลังไปข้างหน้าไงสาทร เห็นไหม เดือนนี้เหลือเงินเก็บตั้งสองพัน อ้อมพูดพลางยิ้ม ภูมิใจในสมุดบัญชีเงินฝาก ที่เธอจดบันทึกทุกยอด พวกเขาไม่ได้ใช้ชีวิตหรูหรา กินบะหมี่ซองเกือบทุกมื้อ ไม่เคยไปเที่ยวทะเล ทั้งที่อยู่ใกล้เพียงแค่ไม่กี่กิโลเมตร เพราะรู้ว่าทุกบาทคืออนาคต ผ่านไปสิบกว่าปี ทั้งอ้อมและสาทรอายุเข้าเลขสาม เงินเก็บเริ่มมากขึ้น ทั้งคู่สามารถกู้ซื้อบ้านหลังเล็กๆชั้นเดียวในโครงการบ้านจัดสรรนอกเมือง มีสามห้องนอนสองห้องน้ำ ผนังทาสีฟ้าอ่อน ด้านหน้ามีดอกไม้เล็กๆที่อ้อมปลูกไว้ตอนเย็นหลังเลิกงาน อ้อมไม่เคยหยุดพัฒนาตัวเอง เธอลงเรียนปริญญาตรีระบบออนไลน์ในช่วงวันหยุด และใช้เวลาในรถเมล์ไปกลับโรงงาน ท่องบทเรียน เราต้องโตให้ได้นะสาทร ถ้าเราจะมีลูก เราต้องมั่นคงมากกว่านี้ เธอบอกกับสามีในค่ำวันหนึ่งที่นั่งทบทวนบทเรียนไปพร้อมกัน สาทรเองก็เริ่มมีตำแหน่งในฝ่ายควบคุมคุณภาพ พูดคุยกับหัวหน้าฝรั่งรู้เรื่อง เริ่มมีเพื่อนร่วมงานหลากหลาย ทั้งในระดับพนักงานและระดับหัวหน้า ชีวิตเริ่มสบาย แต่ก็เริ่มเปลี่ยนไป สังคมของสาทรในโรงงานเปลี่ยนไป เขาเริ่มไปสังสรรค์กับกลุ่มเพื่อนใหม่ กลุ่มหัวหน้าที่ชอบนั่งร้านเหล้าริมทะเลหลังเลิกงาน มีผู้หญิงที่พูดจาฉอเลาะในแผนกบัญชีบ้าง แผนกจัดซื้อบ้าง ที่ชอบแซวเขาในแชทกลุ่มว่า หัวหน้าสาทรใจดีจังนะคะ ถ้าไม่มีใครกลับบ้านด้วย เดี๋ยวหนูไปส่งก็ได้ค่ะ อ้อมไม่ได้ว่าอะไร เธอเชื่อใจ หรืออาจเพราะเธอเหนื่อยเกินกว่าจะคิดอะไร คืนหนึ่ง หลังจากสาทรกลับบ้านดึกเกือบเที่ยงคืน อ้อมนั่งอยู่ที่โต๊ะกินข้าว ไฟห้องครัวเปิดไว้เบาๆ ไปไหนมา อ้อมถามเรียบๆ โดยที่ตายังจ้องใบเสร็จในสมุดรายจ่ายประจำวัน ไปกินข้าวกับพวกหัวหน้า มีนัดคุยเรื่องโปรเจกต์ สาทรพูดพลางเดินเข้าห้องน้ำ อ้อมเงียบ ไม่ซัก ไม่ถาม ไม่ว่า แต่ในใจมีบางอย่างที่เริ่มเปลี่ยนไป เมื่ออยู่ในวงจรที่ไม่หยุดพัก งานหนักเหนื่อยล้า เวลาที่เคยมีให้กันค่อยๆหายไป วันหยุดที่เคยไปทะเลด้วยกัน กลายเป็นวันซักผ้า ล้างรถ นอนพัก มื้อเย็นที่เคยนั่งกินข้าวด้วยกัน กลายเป็นมื้อเงียบๆที่อ้อมนั่งกินคนเดียว เพราะสาทรกลับบ้านดึกขึ้น สาทร เรายังเดินไปทางเดียวกันอยู่หรือเปล่า เสียงอ้อมถามเบาๆในคืนหนึ่ง ที่นอนหันหลังให้กันบนเตียง สาทรเงียบ ไม่มีคำตอบใดจากเขา มีเพียงเสียงแอร์ที่เบาๆ เวลาเย็นในระยอง ท้องฟ้าเหน็บหนาว ฝนตั้งเค้าเล็กๆบนขอบฟ้าอันกว้างใหญ่ อ้อมกลับถึงบ้านก่อนตามเคย เธอวางกระเป๋าผ้าสีซีดลงบนโต๊ะไม้ เตาแก๊สที่ยังไม่ได้เปิดทำกับข้าว ไฟในบ้านยังสว่างไสวเหมือนเดิม แต่บรรยากาศมันไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว เธอนั่งลงที่เก้าอี้ไม้ ถอนหายใจยาวๆ เหมือนคนแบกน้ำหนักทั้งชีวิตไว้ในอก วันนี้ก็เป็นอีกวันที่สาทรยังไม่กลับบ้านตอนเย็น และเธอก็ไม่โทรตาม ไม่ถาม ไม่กดดันอะไรเหมือนแต่ก่อนอีกแล้ว ในอดีต อ้อมเป็นผู้หญิงที่ละเอียด รอบคอบ และบางครั้งก็จู้จี้ เธอเคยเป็นคนที่ต้องการรู้ทุกสิ่งทุกอย่างว่า สาทรไปไหน ทำอะไร อยู่กับใคร กลับบ้านกี่โมง เธอคิดว่าการดูแลกันคือการอยู่ในสายตากันเสมอ แต่ตอนนี้เธอกำลังเรียนรู้สิ่งใหม่ บางทีฉันอาจทำให้เขาอึดอัดก็ได้ ออมพึมพำกับตัวเอง ขณะยืนล้างจานที่เหลือจากมื้อเย็นของตัวเองเพียงคนเดียว สาทรเปลี่ยนไป แต่เราต้องเปลี่ยนด้วยเหมือนกัน ไม่ใช่เปลี่ยนใจนะ แต่เปลี่ยนวิธีรัก อ้อมเริ่มไม่โทรตาม ไม่ถาม ไม่ขุดคุย เธอพยายามให้สาทรได้มีพื้นที่ส่วนตัว ให้เขาได้สังสรรค์กับเพื่อนร่วมงาน ได้หัวเราะกับกลุ่มคนใหม่ๆ แม้ในใจเธอจะรู้สึกแปลกๆทุกครั้งที่เห็นเขายิ้มกับโทรศัพท์ในมุมลับๆ หรือเมื่อเขาพกน้ำหอมกลิ่นใหม่ที่ไม่เคยใช้มาก่อน ค่าใช้จ่ายในบ้านพักหลังเล็กของพวกเขาเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆ แต่ไม่ใช่เพราะค่าใช้จ่ายมากขึ้น แต่เพราะเงินจากสาทรน้อยลง อ้อม เดือนนี้เราให้ได้แค่นี้นะ พอดีมีค่าใช้จ่ายงานเลี้ยงกับค่าอะไรต่อค่าอะไรหลายอย่าง อ้อมเข้าใจเรานะ สาทรยื่นแบงค์พันให้เธอสองใบ เธอยิ้ม แม้จะรู้ว่าเดือนนี้เธอต้องควักกระเป๋าตัวเอง จ่ายค่าน้ำ ค่าไฟ คงไม่เป็นไรหรอก สาทรเขาเหนื่อย เขาทำงานหนัก เขาอยากพักผ่อน ก็ให้เขาพักเถอะ เธอพูดกับตัวเองเบาๆ ขณะนั่งล้างเท้าหน้าบ้าน หลังจากรดน้ำต้นไม้ยามเย็น เงินที่เธอแบ่งเก็บไว้สำหรับอนาคตลูก ตอนนี้เหลือไม่มาก แต่เธอก็ยังไม่โกรธ ไม่คิดเล็กคิดน้อย เพราะเธอคิดว่าเราเป็นครอบครัวเดียวกัน ในที่ทำงานของอ้อม เพื่อนร่วมกะชื่อพี่เจี๊ยบที่สนิทกันมาก เห็นอ้อมนิ่งเกินไปจนทนไม่ไหว อ้อม ขอโทษที่พี่ต้องพูดตรงๆนะ แต่พี่เป็นห่วง อ้อม เงยหน้าขึ้นจากเครื่องแพ็คสินค้า หันไปมองหน้าพี่เจี๊ยบ อะไรเหรอพี่ พี่รู้มานานแล้วว่าสาทรเขาเริ่มคุยกับคนอื่น แต่พี่ก็ไม่อยากพูด เพราะมันเป็นเรื่องในครอบครัวของอ้อม พี่กลัวจะทำให้อ้อมเสียใจ พี่เจี๊ยบ เขาก็แค่ไปกินข้าวกับเพื่อน เขาแค่ไปสังสรรค์ เขาเคยเหนื่อยกับเรามาด้วยกัน เขาไม่มีทางทิ้งหนูไปไหนหรอก พี่เจี๊ยบถอนหายใจ แล้วพูดเบาๆแต่ว่าหนักแน่น อ้อม เวลาคนมันจะไป มันไม่ได้มานั่งนึกดอกว่าเคยลำบากกับใครมาบ้าง ตอนมันหลง มันมองไม่เห็นว่าใครเช็ดเหงื่อให้มันตอนไม่มีอะไร อ้อมเก็บเงินของอ้อมไว้ให้มากๆนะ เราไม่รู้หรอกว่าอนาคตจะเป็นยังไง พี่พูดเพราะพี่เป็นห่วงจริงๆ อ้อมเงียบ มือเธอหยุดหยิบซองสินค้า หัวใจของเธอเต้นแรง แต่เธอไม่ได้พูดอะไร คืนนั้น อ้อมกลับมาบ้านก่อนสาทรเหมือนเคย เธอนั่งมองบ้านที่เธอช่วยกันผ่อนกับสามีมาหลายปี บ้านหลังนี้เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ กลิ่นข้าวผัดหมูยามเช้า และคำพูดสั้นๆอย่างฝันดีนะ แต่วันนี้กลับมีเพียงความเงียบ เรายังเป็นครอบครัวอยู่ไหมสาทร อ้อมพูดกับตัวเองเบาๆ หรือมันเหลือแค่ฉันที่ยังรู้สึกว่าเราเป็นครอบครัวกันอยู่ เดือนสิงหา ฝนตกพรำๆแดดบางๆ ส่องลอดม่านผ้าโปร่งในบ้านชั้นเดียวหลังเล็ก อ้อมตื่นตั้งแต่เช้าเหมือนทุกวัน เธอเตรียมข้าวกล่องให้สาทร เสื้อผ้าสะอาดสะอ้าน เรียงอยู่ในตู้ กล่องข้าววางพร้อมตรงโต๊ะ เธอยิ้มให้ตัวเองหน้าโต๊ะเครื่องแป้ง แม้ในใจจะไม่ยิ้มมานานแล้วก็ตาม อ้อม อาทิตย์หน้า เราต้องไปอบรมที่สระบุรีสามวันนะ เดี๋ยวเขาจะออกจากบ้านตั้งแต่เช้าเลยนะ สาทรบอก พลางก้มหน้าก้มตากินข้าว ไม่แม้แต่จะสบตา อบรมอีกแล้วเหรอสาทร ช่วงนี้เธอไปบ่อยเลยนะ อ้อมถามอย่างแผ่วเบา พร้อมรอยยิ้มเจือนๆที่เก็บไว้ในความสงสัยข้างใน งานมันเยอะนะอ้อม ตอนนี้เราขยับขยายสายงานแล้ว ต้องรับผิดชอบหลายอย่าง เราก็เหนื่อยนะ เข้าใจเราหน่อยสิ อ้อมพยักหน้าเบาๆ เธอไม่อยากเป็นผู้หญิงขี้ระแวง ไม่อยากเป็นภรรยาที่ผูกมัดผู้ชายไว้เหมือนพันธนาการ แต่ลึกๆแล้ว หัวใจของเธอกำลังสั่น ผู้หญิงคนใหม่ของสาทร ผู้หญิงคนนั้นชื่อว่าเก๋ ทำงานอยู่ฝ่ายวางแผนการผลิตในบริษัทคู่ค้า ของโรงงานที่สาทรประสานงานด้วย เธอเป็นผู้หญิงอายุน้อยกว่าอ้อมสามปี ผิวขาว สวย เฉียบ แต่งตัวดี พูดจาน่าฟัง และที่สำคัญ เธอมีบ้าน มีรถ มีฐานะดี มีสังคมที่สาทรไม่เคยสัมผัสมาก่อน สาทร ถ้าคุณอยู่กับฉันนะ ชีวิตคุณจะเปลี่ยนไป คุณไม่ต้องแบกทุกอย่างไว้คนเดียวอีกแล้ว เสียงของเก๋หวานละมุนในร้านกาแฟกลางกรุงเทพ ที่เธอพาเขามานั่ง อ้อมก็ไม่ใช่คนไม่ดีหรอกนะเก๋ แต่เธอมองแต่ความมั่นคง เธอไม่เข้าใจในเรื่องของฝัน เรื่องเติบโต เรื่องชีวิตแบบที่ฉันอยากจะมี เก๋ไม่สนใจว่าสาทรจะมีครอบครัวแล้ว เธอไม่ต้องการความรักเท่ากับความสำเร็จ ฉันไม่แคร์หรอกนะว่าคุณจะมีใคร ถ้าคุณกล้าตัดสินใจ ฉันจะอยู่ข้างคุณ คุณเก่ง คุณมีอนาคต คุณแค่ยังไม่ได้ใช้ชีวิตในแบบที่คุณคู่ควร คำพูดเหล่านี้ทำให้ผู้ชายธรรมดาธรรมดาที่เคยแบกข้าวสารห้าโลกลับห้องเช่า รู้สึกว่าตัวเองมีค่าแบบที่เขาไม่เคยรู้สึกมาก่อน เย็นวันหนึ่ง สาทรกลับบ้านเร็วกว่าปกติ อ้อม นั่งพับเสื้อผ้าในห้องนั่งเล่น เงยหน้าขึ้นยิ้ม แต่กลับเจอสายตาเรียบเฉยของผู้ชายที่เธอรักที่สุด อ้อม เรามีเรื่องจะพูด เราจะหย่ากับอ้อม ผืนผ้าที่เธอถืออยู่ ร่วงจากมือทันที ดวงตาของอ้อมเบิกโพรง หัวใจมันถูกฟาดด้วยค้อนหนักๆ เสียงของโลกเงียบไป มีเพียงเสียงฝนที่เริ่มกระทบหลังคา อะไรนะสาทร เธอพูดเล่นใช่ไหม อ้อม ฟังเรานะ เราไม่มีความสุขแล้ว อ้อมไม่ใช่คนที่เราอยากอยู่ด้วยอีกต่อไปแล้ว เราเปลี่ยนไปกันทั้งคู่ เราโตขึ้น อ้อมก็ยังเหมือนเดิม เธอพยายามกลืนก้อนสะอื้นที่ติดคอ หมายความว่ายังไง อ้อมมันไม่พอแล้วสำหรับเธอใช่ไหม อ้อมมันไม่ดีสำหรับเธอแล้วหรอสาทร อ้อมจืดชืด ชีวิตเราเหมือนซ้ำซาก เราอยากมีอะไรใหม่ๆ เราอยากเจอคนที่เข้าใจ คนที่เขาผลักดันเรา ทำให้เราอยากพัฒนาไปอีกขั้น แล้วสิบปีที่ผ่านมาล่ะ มันไม่มีค่าอะไรเลยหรอสาทร เสียงอ้อมเริ่มสั่นเทา น้ำตาร่วง ทั้งที่ยังฝืนยิ้มอยู่ เราขอบคุณนะอ้อม ที่ลำบากมาด้วยกัน แต่ตอนนี้มันถึงเวลาแล้วที่เราต้องแยกทาง เขาจะโอนบ้านกับรถให้อ้อมทั้งหมดเลยนะ เราไม่เอาอะไรเลย เราจะไปแต่ตัว อ้อมร้องไห้ในความเงียบ ไม่ใช่เพราะเสียทรัพย์ ไม่ใช่เพราะกลัวเริ่มต้นใหม่ แต่เพราะผู้ชายที่เธอให้ทุกอย่าง กลับมองว่า เธอไม่ใช่คนที่เขาตามหา สาทรเก็บเสื้อผ้าไม่กี่ชุดใส่กระเป๋า ขณะอ้อมนั่งนิ่งอยู่บนพื้นข้างเตียง เธอมองสาทรที่กำลังจะกลายเป็นคนอื่น ออกจากบ้านที่เธอกับเขาสร้างมาด้วยน้ำพักน้ำแรงของกันและกัน อ้อม เขาหยุดอยู่ที่หน้าประตู เราไม่ได้เกลียดอ้อมนะ แต่เราอยากมีชีวิตที่เราเลือกเองบ้าง แล้วที่ผ่านมามันคืออะไร อ้อมไม่ใช่ชีวิตที่สาทรเลือกหรอ ไม่มีคำตอบ มีแค่เสียงปิดประตูลงช้าๆ และเงาของผู้หญิงคนหนึ่งที่นั่งร้องไห้อย่างเงียบงัน ในบ้านที่ไม่มีใครอีกแล้ว หลังจากคืนนั้น คืนที่สาทรเดินออกจากบ้าน อ้อมแทบไม่ได้นอนเลยทั้งคืน เธอนั่งอยู่ที่มุมเตียงที่เคยมีเขานอนข้างๆ ร้องไห้จนตาบวม จนแสบจมูก จนหายใจไม่ออก แต่เธอก็ยังไม่ยอมโทรหาเขา อ้อม ลูกโอเคอยู่ไหม ถ้าไม่ไหวกลับมาพักบ้านเราก่อนได้นะลูก เสียงแม่ดังลอดสายโทรศัพท์ในคืนวันถัดมา แม่ อ้อมไหวจ้ะ อ้อมอยู่ได้นะ แม่ไม่ต้องห่วง แม่รู้ว่าหนูเจ็บ แต่คนแบบนี้เสียไปก็ไม่เห็นต้องเสียดายเลยลูก เธอวางสายไปอย่างช้าๆ แล้วสูดลมหายใจเข้าลึกๆ แล้วบอกกับตัวเองว่า ถ้าเขาไม่อยากอยู่กับเราแล้ว เราก็จะอยู่กับตัวเองให้ได้ ข่าวเรื่องสาทรทิ้งอ้อมไปอยู่กับผู้หญิงคนใหม่ กระจายไปทั่วที่ทำงาน มีทั้งเสียงซุบซิบ เสียงสงสาร เสียงตำหนิผู้ชายคนนั้น แต่เธอเดินเข้าออฟฟิศทุกวัน ด้วยใบหน้าที่นิ่ง ไม่มีใครอ่านอารมณ์เธอออก ไม่มีใครเห็นน้ำตาของเธออีกเลย อ้อม อ้อมโอเคไหม อืม ก็ยังหายใจได้ ยังเดินได้ ยังทำงานได้อยู่ ถ้าเป็นฉันนะ ฉันคงไม่มาทำงานแล้ว นี่มันเจ็บแบบโคตรเจ็บเลยนะเว้ย เจ็บ แต่ชีวิตมันก็ยังต้องเดินต่อไปไง แกก็รู้นี่ ทุกคนรอบข้างให้กำลังใจ หัวหน้าของเธอยังเอ่ยปากชมว่าอ้อมเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งที่สุดที่เคยรู้จักมา เธอเก็บคำพูดเหล่านั้นไว้ในใจ ใช้มันเป็นเชื้อเพลิง พาเธอเดินต่อไปข้างหน้า หลังเลิกงาน อ้อมกลับบ้านเงียบๆ เธอไม่เปิดทีวี ไม่ฟังเพลงเศร้า เธอเปิดโน้ตบุ๊ก ลงเรียนคอร์สออนไลน์ คอร์สการเงิน การลงทุน การออกแบบ เธอเรียนทุกคืน ทั้งที่บางครั้งยังร้องไห้ไปด้วย เรียนไปด้วย ถ้าเราร้องไห้แล้ว มันเปลี่ยนอะไรไม่ได้ เราก็ต้องทำอย่างอื่นแทน เธอคิดในใจ ขณะที่จดเลคเชอร์ในสมุดอย่างตั้งใจ เธอมีเงินเก็บมากขึ้น เพราะไม่มีใครเอาไปใช้ เธอไม่ต้องรอใครกลับบ้าน ไม่ต้องโทรตามใครอีกแล้ว เธอเริ่มซื้อเสื้อผ้าที่อยากใส่ ตัดผมทรงที่อยากตัด เธอดูดีขึ้น ทั้งที่ใจยังมีแผลอยู่ข้างใน ส่วนสาทรใช้ชีวิตอย่างหรูหรา อยู่คอนโดหรูใจกลางเมือง เสื้อผ้าแบรนด์ที่เขาเคยได้แค่มองผ่านตู้ แฟนใหม่ของเขา เก๋ พาเขาเข้าสังคมไฮโซ งานเลี้ยง งานปาร์ตี้ งานเสวนา เธอพาเขาไปหมด สาทร ต้องขับรถยุโรปนะ เวลาพาไปเจอลูกค้า หรือพาไปประชุม มันจะได้ดูดี จะได้เข้ากับตำแหน่งของพี่ เข้าใจใช่ไหม อืม แต่ราคามันก็สูงอยู่นะเก๋ พี่ว่าคงต้องผ่อนกันยาวเลย ก็ผ่อนสิพี่ พี่เก่งอยู่แล้ว พี่บริหารได้อยู่แล้วนี่นา ถ้ารายได้พี่โตขึ้นอีกนิด ทุกอย่างก็ลงตัวเอง เธอพูดอย่างมั่นใจ แต่เงินดาวน์รถของสาทรออกเอง เงินผ่อนบ้านใหม่ก็ของสาทรออกเอง ค่ากิน ค่าช็อป ค่าของใช้ ทุกอย่างสาทรจ่ายเองทั้งหมด ผ่านไปหกเดือน สาทรเริ่มรู้สึกว่าเงินเดือนของเขาไม่เคยพออีกเลย แม้จะมีตำแหน่งที่สูงขึ้น รายได้เพิ่มขึ้น แต่รายจ่ายก็เพิ่มขึ้นเป็นเงาตามตัว เขาไม่มีเงินเก็บเลยแม้แต่บาทเดียว เขาเริ่มหมุนเงินจากบัตรใบหนึ่งไปอีกใบหนึ่ง ค่าบำรุงรักษารถหรู ค่าสาธารณูปโภคของบ้านหรู ค่าชีวิตของผู้ชายที่ครั้งหนึ่งเคยอยู่อย่างเรียบง่าย จนลืมไปว่าความสุขคืออะไร เก๋ พี่อยากขอลดค่าใช้จ่ายลงนิดนึงได้ไหม ช่วงนี้พี่หมุนไม่ค่อยทัน พี่พูดอะไรนะ ชีวิตเราจะกลับไปตอนเหมือนอยู่นอกเมืองไม่ได้แล้วนะพี่ แต่ตอนนี้มันไม่ไหวแล้วนะเก๋ พี่แทบไม่มีเงินใช้เลยนะ อ้าว แล้วนี่มันชีวิตใคร พี่เลือกมาทางนี้เองนะ พี่อย่าทำให้ฉันผิดหวังล่ะ คำพูดที่แทงใจ เหมือนเขาไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธ เขามองหน้าเธอ แล้วหันไปมองภาพสะท้อนตัวเองในกระจก คนที่อยู่ในนั้นคือคนแปลกหน้า คนที่เขาไม่รู้จัก คนที่ไม่มีความสุขเลยแม้แต่น้อยนิด ยามเช้าในโรงงานขนาดใหญ่ เสียงออดเครื่องจักรดังขึ้น ตอกย้ำทุกจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตของสาทร คุณสาทรคะ หัวหน้าฝ่ายบุคคลเรียกไปพบหน่อยค่ะ ตอนนี้เลยเหรอครับ ใช่ค่ะ เขารอคุณอยู่ที่ห้องประชุมใหญ่แล้ว หัวใจของสาทรเต้นแรงขึ้นแบบไม่มีเหตุผล เขาพยายามคิดว่ามันคงเป็นเรื่องธรรมดา บางอย่างที่เขาน่าจะรู้แน่ชัดอยู่แล้ว เขาเป็นหัวหน้าทีม เขาก็ควรมั่นใจในตัวเอง แต่เมื่อเปิดประตูห้องประชุมเข้าไป บรรยากาศกลับไม่ใช่อย่างที่คิด โต๊ะประชุมยาวหน้าห้อง มีผู้จัดการหลายสายงาน หัวหน้าฝ่ายบุคคล และตัวแทนจากฝ่ายบริหารนั่งอยู่ สีหน้าเคร่งเครียด เกินกว่าจะเป็นเรื่องทั่วไป คุณสาทร บริษัทต้องขอแจ้งข่าวที่ไม่ง่ายที่จะพูด ครับ บริษัทมีนโยบายปรับโครงสร้างใหม่ภายใต้ ไอ เอส โอ มาตรฐานใหม่ เราได้ทำการประเมินพนักงานทั้งหมด และถึงแม้คุณจะทำงานกับเรามานาน แต่ในรอบประเมินล่าสุด คุณไม่ผ่านเกณฑ์ตามมาตรฐานตามที่บริษัทกำหนด สาทรตัวชา หมายความว่ายังไงนะครับ เขาถามเสียงสั่น หมายความว่าเราขอให้คุณยุติหน้าที่กับบริษัทตั้งแต่สิ้นเดือนนี้ พร้อมจ่ายค่าชดเชยตามสิทธิ์ให้ครับ ไม่มีเสียงตอบรับจากสาทร เขาเพียงแค่นั่งนิ่ง ปลายนิ้วจิกเข้ากับขอบเก้าอี้ ภาพชีวิตที่มั่นคงในโรงงานอุตสาหกรรมแห่งนี้ที่เขาเคยภาคภูมิใจ พังทลายลงต่อหน้าต่อตาอย่างไม่มีวันฟื้นคืน สาทรขับรถกลับบ้านในสภาพจิตใจแตกละเอียด เขายังไม่อยากเชื่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือความจริง และคนแรกที่เขานึกถึงก็คือ เก๋ คนที่อยู่เคียงข้างเขาในยามนี้ คนที่เคยบอกว่าจะฝ่าฟันไปด้วยกัน เก๋ พี่มีเรื่องจะคุยด้วยหน่อย มีอะไรหรอคะ หน้าซีดเชียว พี่ถูกเลิกจ้าง เก๋ชะงัก มือที่ถือโทรศัพท์อยู่หยุดนิ่ง เธอจ้องหน้าสาทรอย่างไม่เชื่อหู เลิกจ้าง ทั้งที่พี่ทำงานเก่งขนาดนั้นเหรอคะ มันมีการประเมินมาตรฐานใหม่ พี่ไม่ผ่าน เขาบอกว่าพี่ไม่มีคุณสมบัติบางอย่าง แล้วพี่จะทำยังไงต่อ พี่ยังไม่รู้เลย พี่อยากให้เก๋อยู่กับพี่ก่อน พี่จะหางานใหม่ พี่จะไม่ยอมแพ้แน่นอน แต่ในใจเก๋ทุกอย่างมันไม่ใช่อย่างที่ปากพูด ผู้ชายที่ตกงานไม่มีเงิน ไม่มีอนาคตแบบนี้ ฉันจะอยู่ไปด้วยทำไม เธอยิ้มบางๆปลอมๆ แล้วตอบไปเพียงว่า พี่ก็สู้ๆนะคะ ยังไงเก๋ก็จะอยู่ข้างพี่เสมอค่ะ แต่ว่าช่วงนี้เก๋อาจจะได้กลับไปอยู่คอนโดบ่อย เพราะบริษัทเก๋ยุ่งมากเลยค่ะ หลังจากวันนั้น เก๋เริ่มหายไปจากชีวิตของสาทร เธอเริ่มกลับไปอยู่คอนโด กลับไปเที่ยวกับกลุ่มเพื่อนผู้หญิง ไปดินเนอร์ร้านหรู มีผู้ชายหนุ่มหลายคนเข้าหาเธอ เพราะเธอเป็นผู้หญิงสวย บุคลิกดี ทำงานเก่ง และเธอไม่ผูกพันอะไรกับสาทรมากพอที่จะยอมลำบากไปด้วยกัน ในเวลาไม่กี่เดือน เก๋เริ่มเปิดใจให้ชายหนุ่มคนใหม่ นักธุรกิจเจ้าของโชว์รูมรถหรู และในที่สุดเธอก็เปลี่ยนเบอร์หนีหายไปจากชีวิตของสาทรอย่างไม่มีคำลา สาทรยังคงดิ้นรนหางานใหม่ และเขาก็ได้งานใหม่จริงๆ ในตำแหน่งเล็กกว่าสมัยก่อน เงินเดือนลดลงเกินครึ่ง รถหรูที่ผ่อนอยู่ไม่ไหวต้องขายทิ้ง บ้านที่เคยซื้อไว้กับเก๋ก็ขายทิ้งเช่นกัน สุดท้ายเขาต้องกลับไปอยู่ห้องเช่าเล็กๆห้องหนึ่งที่เคยดูถูกมันในวันก่อน เขาตามหาเก๋แต่ไม่เคยได้พบเธออีกเลย ในขณะเดียวกัน อ้อมที่เคยถูกสาทรทิ้งไปโดยไม่ใยดี ก็ได้ฟื้นชีวิตของตัวเองใหม่ เธอใช้เวลาเยียวยาใจอยู่เกือบปี ก่อนจะเปิดใจให้คนใหม่ ชายคนนั้นไม่ร่ำรวยโอ้อวด แต่เป็นคนอบอุ่น ซื่อสัตย์ มีอุดมการณ์ เขาเห็นคุณค่าในตัวอ้อม รักในความเรียบง่ายของเธอ และสนับสนุนให้เธอเติบโตในหน้าที่การงาน ทั้งคู่คบกันเงียบๆไม่หวือหวา พวกเขาทำกับข้าวด้วยกันในตอนเย็น ไปตลาดนัดตอนวันหยุด และใช้ชีวิตคู่ที่เรียบง่ายแต่มั่นคง เมื่อพร้อม พวกเขาก็แต่งงานกัน โดยไม่มีงานเลี้ยงหรูหรา มีเพียงครอบครัวของทั้งสองฝ่าย และเพื่อนสนิทเพียงไม่กี่คน และแล้ว อ้อมก็ตั้งครรภ์ ลูกคนแรกที่เป็นพยานรักของทั้งคู่กำลังจะเกิดมา วันหนึ่ง สาทรได้ยินข่าวของอ้อม เฮ้ย มึงรู้หรือยัง อ้อมแต่งงานใหม่กับหัวหน้าฝ่าย supply แฟนนางดีมากเลยนะ บ้านดี รถดี ไม่หล่อแต่สุภาพ แถมบ้านผู้ชายก็ฐานะดีด้วยนะเว้ย แต่ไม่มีใครเคยคิดว่าครอบครัวเขารังเกียจเลย กลับให้เกียรตินางมากๆ สาทรฟังข่าวนั้นเงียบๆ เขาไม่ได้รู้สึกอิจฉา ไม่ได้รู้สึกสะใจ เขาไม่ได้รู้สึกเสียใจด้วยซ้ำ เขารู้แค่เพียงอย่างเดียว ฉันได้สูญเสียผู้หญิงที่ดีที่สุดในชีวิตไปแล้วจริงๆ สาทรนั่งอยู่บนม้านั่งไม้เก่าในสวนสาธารณะแห่งหนึ่ง ไม่ไกลจากโรงงานใหม่ที่เขาทำงาน มือของเขาถือสมุดบันทึกเล่มเก่า เป็นสมุดที่อ้อมเคยให้เขาในวันเกิดเมื่อห้าปีก่อน เขาเปิดหน้าแรก ข้อความบรรจงเขียนด้วยลายมือของอ้อม ขอให้เรามีกันและกันตลอดไป ไม่ว่าจะยากลำบากแค่ไหน สาทรยิ้มเศร้า เราขอโทษนะอ้อม ขอโทษที่ตอนนั้นมองไม่เห็นคุณค่าของเธอ วันนี้เรากำลังชดใช้กับสิ่งที่เราทำให้เธอแล้วจริงๆ น้ำตาของเขาหยดลงบนกระดาษ ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครต้องรู้ การเปลี่ยนแปลงไม่ได้เปลี่ยนทุกคนในจังหวะเดียวกัน สังคมใหม่ สถานที่ใหม่ รายได้ที่เพิ่มขึ้น อาจทำให้บางคนเริ่มหลงไหลไปกับความแปลกใหม่ และภาพลวงตา ความสำเร็จ ขณะที่อีกคนยังคงมองชีวิตด้วยมุมมองเดิมๆ คือความมั่นคง เรียบง่ายและซื่อสัตย์ต่อกัน ความเข้าใจซึ่งกันและกัน จึงสำคัญกว่าการเติบโตไปข้างหน้าเพียงฝ่ายเดียว ความไว้ใจต้องหล่อเลี้ยง ไม่ใช่ปล่อยให้จางหายไปกับเวลา อ้อมเชื่อใจสาทร แต่สาทรเริ่มใช้ช่องว่างนั้น เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมโดยไม่อธิบาย สุดท้ายความสงสัยกลายเป็นรอยร้าวที่เริ่มลึกขึ้นทุกวัน หากรักกันจริง ต้องกล้าพูด กล้าฟัง ไม่กลบเกลื่อนด้วยคำโกหกที่สวยหรู